สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกกันวันนี้นะคะ จากข้อมูลที่เรามีเนี่ยเอ่อก็หลากหลายเลยค่ะทั้งบทความสัมภาษณ์ รายละเอียดผลงานต่างๆ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องศิลปินลูกทุ่งที่หลายคนน่าจะคุ้นชื่อกันดี คุณดำรงวงศ์ทองค่ะ เราจะมาดูกันว่าเอ่ออะไรที่ทำให้เขายืนหยัดในวงการมานานแล้วก็มีเพลงฮิตเยอะแยะเลย
ครับ สวัสดีครับ คือเพลงลูกทุ่งเนี่ยต้องบอกว่ามันอยู่ในวัฒนธรรมไทยเรามานานนะครับ เหมือนเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตคนไทยเลยก็ว่าได้ ซึ่งคุณดำรงวงศ์ทองก็ถือเป็นศิลปินที่เอ่อสำคัญคนหนึ่งในยุคนั้น สร้างสีสัน มีเพลงที่แบบว่ายังจำกันได้ถึงทุกวันนี้เยอะเลยครับ การตามดูเส้นทางเขาก็น่าสนใจนะ มันเหมือนได้เห็นภาพวงการเพลงส่วนหนึ่งด้วย
ค่ะ เริ่มกันที่ข้อมูลพื้นฐานนิดนึงก่อนนะคะ จะได้เห็นภาพเดียวกันเอ่อข้อมูลบอกว่าคุณดำรงวงศ์ทองเกิดวันที่ ยี่สิบ มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยแปด
ครับผม
ก็เป็นช่วงที่เพลงลูกทุ่งกำลังแบบเฟื่องฟูเลยนะคะ ทีนี้มาเข้าเรื่องหลักเลยดีกว่า เรื่องผลงานเพลงที่ทำให้ชื่อดำรงวงศ์ทองเป็นที่รู้จักกัน
ครับ เรื่องเพลงนี้แน่นอนเลย
เพลงฮิตเขาเยอะมากจริงๆ ค่ะ แหล่งข้อมูลที่เรามีก็ list มาเพียบเลย อย่างโปรดพิจารณานี่คุ้นมาก
อืม อันนี้เพลงดังเลย
ผู้หญิงคนสุดท้าย ยังรักเสมอ หนุ่มราชภัฏหนาวลมที่เรนู แล้วก็แม่ค้าตาคม โอ้โห เยอะมาก แค่เอ่ยชื่อมานี่ เชื่อว่าหลายคนแบบทำนองลอยมาเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่
โดยเฉพาะโปรดพิจารณานี่น่าจะดังสุดๆ เลยหรือเปล่าคะ เหมือนเป็นเพลงแจ้งเกิดเขาเลยไหม
น่าจะใช่เลยครับ โปรดพิจารณานี้เหมือนเป็นเพลงเปิดตัวที่สำคัญมากๆ ถ้าเราลองมาดูว่าทำไมมันดังขนาดนั้นนะ คือนอกจากทำนองมันติดหูแล้วเนี่ย เนื้อหามันมันพูดถึงความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ การแอบรักคนที่เราอาจจะเอื้อมไม่ถึง
อ๋อค่ะ ค่ะ
ซึ่งธีมแบบนี้มันคลาสสิกมาก แล้วก็โดนใจคนไทยง่าย มันมีความเป็นสากลทางอารมณ์ แต่ใช้ภาษาบริบทแบบไทยๆ แล้วก็บวกกับเสียงคุณดำรงเองที่มันมีความหวานหวานๆปนเศร้าๆ นิดๆนะครับ มันเลยลงตัวมาก
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ คือเนื้อหามันเข้าถึงง่าย แล้วเสียงร้องก็สื่ออารมณ์ได้พอดีเป๊ะเลย แล้วเพลงอื่นล่ะคะ อย่างหนุ่มราชภัฏหรือหนาวลมที่เรนูอะไรพวกนี้มีอะไรเด่นๆ ที่ทำให้ฮิตเหมือนกันคะ
ๆ หนุ่มราชภัฏนี่ก็น่าสนใจนะครับ มันจับกลุ่มเป้าหมายชัดเจนเลยคือ นักศึกษาราชภัฏยุคนั้น มันเหมือนสะท้อนชีวิต ความฝัน ความรักในรั้วสถาบัน การพูดชื่อสถาบันตรงๆ แบบนี้ มันสร้างความรู้สึกเป็นพวกเดียวกันให้คนฟังกลุ่มนั้นได้ดีมาก
อ๋อ จริงด้วยค่ะ
ส่วนหนาวลมที่เรณู อันนี้ก็จะเป็นเพลงรักในบรรยากาศต่างจังหวัดหน่อย มีกลิ่นอายลูกทุ่งแท้ๆมากขึ้น แต่ก็ยังรักษาลายเซ็นเรื่องอารมณ์รักซึ้งๆกินใจไว้อยู่ครับ
แสดงว่าเสน่ห์ส่วนหนึ่งก็คือการเลือกเนื้อหาที่หลากหลาย แต่แกนหลักเรื่องอารมณ์ซึ้งๆเนี่ยยังอยู่ครบ แล้วเรื่องสไตล์ดนตรีล่ะคะที่บอกว่าเป็นแนวลูกทุ่งร่วมสมัย อันนี้มันหมายความว่ายังไงต่างจากลูกทุ่งยุคก่อนๆยังไงบ้างคะ
ครับ คำว่าลูกทุ่งร่วมสมัยหรือ contemporary ลูกทุ่งเนี่ยในบริบทของคุณดำรงหรือศิลปินยุคใกล้ๆกันนะครับ มันหมายถึงการเอาโครงสร้างทำนองหรือเนื้อหาแบบลูกทุ่งเดิมๆเนี่ยมาผสมผสานกับเครื่องดนตรี วิธีการเรียบเรียงเสียงประสานที่มันทันสมัยขึ้น อาจจะมีกีตาร์ไฟฟ้า เบสกลองชุดเข้ามามากขึ้น ควบคู่ไปกับเครื่องดนตรีไทยเดิมหรือเครื่องเป่าบ้างทำให้ sound ดนตรีมันเอ่อฟังสบายขึ้น เข้าถึงคนรุ่นใหม่ในยุคนั้นได้ง่ายขึ้น แต่ก็ยังคงความเป็นลูกทุ่งไว้อยู่นะครับ ไม่ได้กลายเป็นเพลงป๊อปไปซะทีเดียว มันเหมือนปรับตัวเข้ายุคสมัย แต่ไม่ทิ้งรากเดิม
อ๋อ เหมือนเป็นสะพานเชื่อมระหว่างลูกทุ่งแท้ๆ กับเพลงสมัยใหม่ทำให้คนฟังเยอะขึ้น เข้าใจแล้วค่ะทีนี้นอกจากเพลงฮิตติดตลาดแล้วเนี่ย ข้อมูลที่เรามีชี้ไปที่เพลงหนึ่งที่แบบได้รับการยอมรับในเชิงคุณภาพมากๆเลย คือเพลงแก้มลิงหัวใจ
ใช่ครับ เพลงนี้น่าสนใจมาก แก้มลิงหัวใจนี่ได้รางวัลคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ สิบ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
อ๋อค่ะ
ประเภท เรียบเรียงเสียงประสานยอดเยี่ยม เพลงนี้คุณดำรงร้อง แล้วก็ที่สำคัญคือ คนแต่งคือครูเพลงระดับตำนาน ครูชลธีธารทอง การที่เพลงนี้ได้รางวัลสาขานี้เนี่ย มันบอกอะไรได้เยอะเลยครับ
เรียบเรียงเสียงประสาน ฟังดูเป็นเรื่องเทคนิคเบื้องหลังมากๆเลยนะคะ มันสำคัญยังไงกับการทำเพลงลูกทุ่ง เพลงหนึ่งเหรอคะ ช่วยขยายความนิดนึงได้ไหมคะ
สำคัญมากครับ ลองนึกภาพตามนะครับ เมโลดี้กับเนื้อร้องเนี่ยเหมือนเป็นโครงร่าง เป็นหัวใจของเพลงใช่ไหมครับ
ค่ะ
ส่วนการเรียบเรียงเสียงประสานหรือ musical arrangement เนี่ยก็เหมือนการแต่งตัว เลือกเสื้อผ้าสีสันเครื่องประดับให้เพลงนั้นๆ มันคือการตัดสินใจว่าจะใช้เครื่องดนตรีอะไรบ้าง แต่ละชิ้นเล่นโน้ตอะไร จังหวะแบบไหน ดังเบายังไง มีเสียงประสานแบบไหนมาเสริม มันคือการสร้างมิติ สร้างบรรยากาศความรู้สึกทั้งหมดให้เพลงเลยครับ
อ๋อ เหมือนสถาปนิกออกแบบตกแต่งภายในให้บ้านที่มีโครงอยู่แล้ว ให้มันสวย น่าอยู่มีสไตล์ใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ เปรียบเทียบได้ดีมาก การเรียบเรียงเสียงประสานที่ดีเนี่ยมันจะช่วยขับเน้นอารมณ์เพลงให้ชัดขึ้นไปอีก อย่างในเพลงแก้มลิงหัวใจ การได้รางวัลนี้ก็แปลว่าคนเรียบเรียงเสียงประสาน ซึ่งอาจจะเป็นทีมงานหรือคนที่ทำงานร่วมกับครูชลธีและคุณดำรงเนี่ยสามารถสร้างดนตรีประกอบที่ส่งเสริมเพลงและเสียงร้องได้ยอดเยี่ยมมาก อาจจะมีการใช้เครื่องดนตรีผสมผสานที่น่าสนใจ มีการสร้างความกลมกลืนหรือความขัดแย้งทางเสียงที่มันลงตัว มันสะท้อนถึงความพิถีพิถันในการทำเพลง ไม่ใช่แค่เน้นขายเอาฮิตอย่างเดียว แต่ใส่ใจคุณภาพทางดนตรีด้วย
แสดงว่ารางวัลนี้ไม่ใช่แค่ของคุณดำรงคนเดียว แต่เป็นเครดิตของคนทำงานเบื้องหลังด้วย โดยเฉพาะคนเรียบเรียงเสียงประสาน
ถูกต้องครับ
แล้วก็แน่นอนต้องให้เครดิตครูชลธีธารทอง คนแต่งเพลงด้วย ซึ่งท่านก็เก่งมากๆอยู่แล้ว พอมารวมกันแบบนี้งานก็เลยคุณภาพสูง
ถูกต้องครับ มันเป็นการทำงานของทีมเวิร์กที่มีคุณภาพ การมีเพลงที่ได้รางวัลด้านนี้อยู่ในเครดิตของคุณดำรงก็ช่วยเสริมภาพลักษณ์เขา ในฐานะศิลปินที่ไม่ได้มีดีแค่เสียงร้อง หรือเพลงฮิตติดหูอย่างเดียว แต่มีผลงานที่เออได้รับการยอมรับในเชิงศิลปะดนตรีด้วย
น่าสนใจมากเลยค่ะ ทำให้เห็นภาพเบื้องหลังเพลงชัดขึ้นเยอะเลย ทีนี้เปลี่ยนจากเรื่องเพลง มาดูอีกบทบาทหนึ่งของคุณดำรงบ้างนะคะ ข้อมูลบอกว่าเขาก็มีผลงานแสดงด้วยเหมือนกัน
ใช่ครับ อันนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่น่าสนใจ ข้อมูลที่เรามีพูดถึงหนังสองเรื่องนะครับที่เขามีส่วนร่วม คือมนต์เพลงลูกทุ่ง เอฟ เอ็ม ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็เรื่องรวมพลคนลูกทุ่งเงินล้านปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก
การที่นักร้องโดยเฉพาะนักร้องลูกทุ่งนะคะ มาเล่นหนังเนี่ย ถือว่าเป็นเรื่องปกติในวงการบันเทิงบ้านเราไหมคะ หรือว่ามีเหตุผลอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่า
ถือว่าเห็นได้บ่อยเลยครับ มีหลายปัจจัยนะ อย่างแรกคือ นักร้องลูกทุ่งส่วนใหญ่มักจะมีฐานแฟนคลับที่ค่อนข้างเหนียวแน่นอยู่แล้ว
ค่ะ จริงค่ะ
การเอามาเล่นหนังก็เหมือนดึงดูดแฟนคลับกลุ่มนี้ให้มาดูหนังด้วย อย่างที่สองคือ ภาพลักษณ์ของนักร้องลูกทุ่งหลาย ๆ ท่านเนี่ยเขาจะมีความเป็นกันเอง เข้าถึงง่าย หรือมี character ที่น่าสนใจ ซึ่งคนทำหนังอาจจะเห็นว่า เออ เหมาะกับบทนั้น
แล้วมันเป็นการต่อยอดชื่อเสียง หรือเป็นการโชว์ความสามารถด้านอื่นด้วยคะ
ๆ ทั้งสองอย่างเลยครับ มันก็เป็นการเพิ่มช่องทางให้ศิลปินเป็นที่รู้จักกว้างขึ้น นอกเหนือจากวงการเพลง แล้วก็แน่นอน มันเปิดโอกาสให้ศิลปินได้ลองแสดงความสามารถด้านการแสดง ซึ่งอาจจะไปเจออะไรใหม่ ๆ ก็ได้ ในกรณีคุณดำรง การมีหนังสองเรื่องในช่วงเวลาที่ห่างกันพอสมควรนะฮะ สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า กับ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ก็แสดงว่าเขายังได้รับความสนใจจากคนทำหนังอยู่ และตัวเขาเองก็น่าจะมีความสามารถทางการแสดงในระดับที่โอเคเลย
แล้วบทบาทที่เขาได้รับในหนังสองเรื่องเนี้ย พอจะทราบไหมคะว่าเป็นแนวไหน มันช่วยส่งเสริมภาพนักร้องของเขา หรือว่าเป็นบทที่แตกต่างไปเลย
จากชื่อเรื่องนะครับ มนต์เพลงลูกทุ่ง เอฟ เอฟ เอ็ม กับรวมพลคนลูกทุ่งเงินล้านเนี่ย ก็พอจะเดาได้ว่าน่าจะเป็นหนังที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับวงการเพลงลูกทุ่งโดยตรง ซึ่งเป็นแนวที่นิยมสร้างกันเพื่อรวมนักร้องลูกทุ่งดังๆ หลายๆ คนมาเล่นด้วยกัน เหมือนเป็นการเฉลิมฉลองวัฒนธรรมลูกทุ่งผ่านหนังไปเลย
อ๋อ เป็นหนังรวมดาวลูกทุ่งอะไรแบบนั้น
ประมาณนั้นครับ บทบาทที่ได้รับก็น่าจะใกล้เคียงกับตัวตน หรือภาพลักษณ์นักร้องของเขา ซึ่งมันก็ตอกย้ำภาพจำของแฟนๆ ได้ดี อาจจะไม่ได้ฉีกไปเล่นดราม่าหนักๆ หรือแอคชั่นอะไร แต่ก็เป็นการโชว์ความสามารถหลากหลายในวงการบันเทิงครับ
ครบเครื่องจริง ๆ นะคะ ทั้งร้องเพลง มีเพลงฮิตเยอะแยะ มีเพลงได้รางวัลการันตีคุณภาพ แล้วก็ยังแสดงหนังได้อีก ไม่แปลกใจเลยที่เขาอยู่ในวงการได้นานขนาดนี้สำหรับใครที่ฟังแล้วอยากจะย้อนกลับไปฟังเพลงของคุณดำรงวงศ์ทองอีกครั้ง ข้อมูลก็บอกว่าหาฟังไม่ยากเลยนะคะ
ใช่ครับ เดี๋ยวนี้สบายมาก ผลงานเพลงต่างๆ ทั้งอัลบั้มเต็ม เพลงรวมฮิต ก็หาฟังได้ตามแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งทั่วไปเลย อย่างใน Apple Music หรือ YouTube นี่มีให้เลือกฟังครบถ้วนเลยครับ ทำให้คนรุ่นหลังๆ ที่อาจจะไม่ทันยุคที่เขาดังมากๆ ก็เข้าไปเอาค้นหาไปฟังเพลงดีๆ ของเขาได้ง่ายขึ้น
เอาละค่ะ จากข้อมูลทั้งหมดที่เราได้คุยเจาะลึกกันมาพอสมควรในวันนี้ ก็พอจะสรุปภาพรวมของคุณดำรงวงศ์ทองได้ชัดเจนขึ้นนะคะ เขาเป็นศิลปินลูกทุ่งที่ประสบความสำเร็จสูงมาก เอกลักษณ์สำคัญคือเสียงร้องหวานซึ้งกินใจ โดยเฉพาะเพลงรักนี่สื่ออารมณ์ได้ดีเยี่ยม มีเพลงฮิตเยอะมากที่ยังอยู่ในใจคนฟัง
ครับ แล้วก็เสริมอีกนิดคือ ความสำเร็จเขาไม่ได้หยุดแค่เพลงฮิตอย่างเดียว แต่ยังรวมถึงการได้รับการยอมรับในเชิงคุณภาพ ผ่านรางวัลด้านเรียบเรียงเสียงประสานในเพลงแก้มลิงหัวใจ ซึ่งมันสะท้อนถึงความใส่ใจในรายละเอียดงานดนตรี แล้วก็ความสามารถในการผสมผสานความเป็นลูกทุ่งเดิมๆเข้ากับความร่วมสมัย อันนี้ก็เป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้เพลงเขาเข้าถึงคนฟังได้กว้าง แล้วก็อยู่ได้นาน
ค่ะ และอีกมุมที่น่าสนใจก็คือ การขยายบทบาทไปแสดงหนัง ซึ่งก็โชว์ให้เห็นความสามารถที่หลากหลาย แล้วก็ช่วยสร้างความผูกพันกับแฟน ๆ ในอีกแบบหนึ่งด้วย ทั้งหมดนี้รวมกันเป็นภาพศิลปินลูกทุ่งคุณภาพ ที่ยืนหยัดในวงการได้น่าชื่นชมจริง ๆ
ทีนี้มีประเด็นหนึ่งที่เอ่อน่าสนใจชวนให้ลองคิดต่อจากข้อมูลที่เราคุยกันนะครับ พอเรามองเส้นทางอาชีพที่ยาวนานแล้วก็ค่อนข้างมั่นคงของคุณดำรงวงศ์ทองเนี่ย อะไรคือสูตรลับหรือปัจจัยที่สำคัญที่สุดจริง ๆ ที่ทำให้ศิลปินลูกทุ่งคนหนึ่ง สามารถรักษาความนิยม ความเกี่ยวข้อง relevancy ไว้ได้ ท่ามกลางกระแสที่มันเปลี่ยนไปตลอดเวลา ทั้งวงการเพลง รสนิยมคนฟัง
อืม เป็นคำถามที่น่าคิดมากเลยค่ะ
อาจจะเป็นการรักษาคุณภาพเสียงร้อง สไตล์ที่เป็นเอกลักษณ์ไว้ได้คงเส้นคงวา หรือการปรับตัวทางดนตรีที่มันสมดุลระหว่างเก่ากับใหม่ อย่างแนวลูกทุ่งร่วมสมัยที่เราคุยกัน หรือว่าจะเป็นเนื้อหาเพลง โดยเฉพาะเพลงรักที่มันยังสัมผัสใจคนได้เสมอไม่ว่ายุคไหน หรืออาจจะเป็นความสามารถรอบด้าน ทั้งร้องทั้งแสดง ที่ทำให้เขามีพื้นที่สื่ออยู่เรื่อยๆ หรือมันเป็นส่วนผสมของทุกๆ อย่างในสัดส่วนที่มันพอเหมาะพอดี การหาคำตอบตรงนี้เมื่อมองผ่านเคสของคุณดำรงวงศ์ทอง อาจจะช่วยให้เราเข้าใจกลไกความสำเร็จระยะยาวของศิลปินในบ้านเราได้ลึกขึ้นนะครับ